รายเนี่ยมีดอยอยู่ 3 ลูก มันคล้ายกับเมืองเงินยางที่บรรพบุรุษของพญามังรายอยู่ มันจะอยู่จิ่มตีนดอยทั้ง 3 ที่เงินยางจะมีดอยตุงดอยต้า ดอยต้าเนาะ อู้กำเมืองว่าแบบดอยต้า ถ้ากำเมืองว่าดอยท่านะครับ ดอยตุงดอยต้าดอยหญ้าเฒ่านะครับ วันนั้นดีหลีดังอั้น กูควรกระทำหื้อม่อนนี่เป๋นสะดือเมือง ท่านพูดถึงดอยจอมทองนะครับ ในเชียงรายก็จะมีดอย 3 ลูกเหมือนกับที่เงินยางเหมือนกัน ก็สร้างในปีเต่าเสร็จศักราช 624 ตัว ปรากฏว่าเชียงรายหั้นแลนะครับ ก็เป็นการก่อร่างความเป็นเมืองของเชียงราย อันนี้ก็คือเป็นลักษณะภาพถ่ายทางอากาศ จะมีดอยตุง ดอยหญ้าเฒ่า ดอยท่า หรือว่าปัจจุบันเรียกว่าดอยจิกจ้อง หรือว่าดอยจ้อง บ้านจ้อง แม่สายนั่นเองนะครับ ก็จะมีดอย 3 ลูกอยู่นี้ที่เป็นสัณฐานของที่ตั้งของเมืองเงินยางนะครับ ที่เชียงรายนะครับ พญามังรายได้กำหนดเอาดอยจอมทองเป็นสะดือเมือง ซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของชาวเมือง และถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญของเมืองเชียงรายนะครับ ดังปรากฏอยู่ในเอกสารโบราณหลายฉบับนะครับ สถานที่นี้เองนะครับ ต่อมานะครับ ในปี 2530 ชาวเชียงรายจึงได้สร้างเสาสะดือเมืองขึ้นทดแทนเสาสะดือเมืองเดิมในช่วงราชวงศ์มังรายนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ วันที่ 5 ธันวา 2530 ที่ดอยจอมทองที่เราเห็นเสาสะดือเมืองถือทุกวันนี้นะครับ ก็คือเป็นที่มาของการสร้างทดแทนของในยุคราชวงศ์มังรายนั่นเองนะครับ ทีนี้ที่เชียงรายนะครับ มีดอย 3 ดอยนี้เหมือนกันนะครับ ข้างซ้ายมือสุด ซ้ายมือสุดขวามือของผมนะครับ เป็นดอยจอมทองที่เรียกว่าสะดือเมืองเชียงราย แล้วก็มีดอยที่ 2 ก็คือดอยจอมแจ้ง ปัจจุบันก็คือสถานที่ตั้งของบ้านพักจอมพลแปลก จอมพล ป. พิบูลสงครามที่เราเห็นอยู่ปัจจุบัน แล้วก็อีกดอยหนึ่งเป็นม่อนจอมแว่ ปัจจุบันอดีตเป็นที่ตั้งของศาลากลางหลังที่ 2 ปัจจุบันคือวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาลงกรณ์มหาราชวิทยาลัยนะครับ ดอยทั้ง 3 เนี่ยที่ท่านพรรณนาว่าเอ้ย ดอยทั้ง 3 ที่เชียงรายมันเหมือนที่เงินยาง ก็คือดอยเหล่านี้ที่อาจารย์พลวัฒน์ได้เกริ่นไปว่าเชียงรายนี่เป็นเวียงแห่งดอยนะครับ จะมีดอยอยู่กลางเวียง ทีนี้ดอยจอมทองเป็นสะดือเมืองนะครับ คำว่าสะดือนะครับ มี 2 นัยยะก็คือว่า สะดือเป็นจุดกำเนิดของเมืองก็ได้ สะดือเป็นศูนย์กลางของเมืองก็ได้ มี 2 นัยยะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยดอยจอมทองไม่ได้อยู่กลางเมืองเชียงราย เราจะสังเกตว่า เอ๊ะ แล้วจะเรียกว่าสะดือได้อย่างไรนะครับ ปรากฏว่าถ้าสะดือมันต้องอยู่ตรงกลางร่างกายใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าไปอยู่ส่วนไหนของร่างกาย ก็มีนักวิชาการหลายส่วนนะครับ ว่า เอ๊ะ พญามังรายนี่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ทำไมสะดือไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีพัฒนาการของมัน ทีนี้ จุดสีแดงๆดอยจอมทองนะครับ เป็นสะดือเมืองหรือไม่ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเองนะครับได้พาคณะ สำนักศิลปากรที่ 7 เมื่อก่อนเป็น 7 เนาะแต่ตอนนี้เป็น 8 ก็เข้าไปสำรวจในบริเวณค่ายเมงรายนะครับเราพบโบราณสถาน อย่างน้อย 11 แห่งบริเวณในค่าย เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าดอยจอมทองเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางหรือว่ารอบๆบริเวณจอมทองดอยจอมทองเนี่ยเป็นแหล่งชุมชนโบราณจริง ตามหลักฐานทางโบราณคดี เราจะพบได้ว่ารอบๆดอยจอมทองเนี่ย ในปี 2542 นะครับเราได้พบเศียรพระพุทธรูปที่หน้าโรงแรมดุสิตไอซ์แลนด์รีสอร์ท ปัจจุบันคือโรงแรม เดลิเวอรี่นะครับ เราจะพบ เศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ปัจจุบัน อยู่ที่วัดฝังมิน ก่อนหน้านั้นจะอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับก็นำมาเก็บไว้แล้วก็เศียรที่2เราจะพบอยู่ที่หลังศาลากลางหลังปัจจุบันข้างๆน้ำกก บริเวณสนามกอล์ฟของในค่ายปัจจุบันเศียรตรงนี้นะครับถูกเอาเข้าไปประกอบเป็นส่วนหนึ่งของเศียรพระประธานวัดน้ำลัด วังซาง ทีนี้ตำแหน่งของโบราณสถานต่างๆเราจะเห็นดอยจอมทองอยู่ฝั่งมุมบนนะครับ แล้วก็บริเวณในค่ายเมงรายเนี่ยมีโบราณสถานอย่างน้อย11แห่ง ที่ผมมาร์กไว้นะครับ เราจะเจอหลักฐานทางโบราณคดีอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นศิลาแลง แล้วก็มีก้อนอิฐที่จารึกอยู่หลายๆแห่งอันนี้ก็เป็นฐานเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยอันนี้เป็นตัวอาคารใหญ่มากนะครับเราปรากฏอยู่ พอเราเอามาอันนี้คือสภาพปัจจุบันนะครับได้สร้างพระพุทธเศรษฐีไว้มหาเศรษฐีไว้ พอเรามาประมวลอย่างนี้นะครับเรารู้แล้วว่า ดอยจอมทองอาจจะเคยเป็นศูนย์กลางของเมืองจริงๆซึ่งต่อมาจะมีพัฒนาการว่า เราได้เกิดเป็นเวียงซ้อนเวียงในการย้ายศูนย์ราชการของเชียงรายมาอยู่ณที่ปัจจุบันเนี่ยอย่างไรเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อนะครับในยุคประวัติศาสตร์นี้เองหลังจากที่พญามังรายสร้างเชียงรายไปแล้วนะครับพระองค์ ประทับอยู่ที่เมืองเชียงรายประมาณแค่6ปีหลังจากนั้นพระองค์ก็ เดินทางไปที่เมืองฝางเพราะว่าอะไรเมืองฝางมีไพร่พลอยู่มากแล้วก็ เป็นต้นกำเนิดนะครับของแม่น้ำปิงที่จะสามารถ ขยายเศรษฐกิจ ไปในทางลุ่มแม่น้ำข้อจำกัดในการขยายเมืองแล้วก็ข้อจำกัดในทางด้านเศรษฐกิจของเชียงรายมีอยู่ว่าเมืองเชียงรายที่เราอยู่นะครับทั้งจังหวัดเชียงรายเลยแม่น้ำทุกสายไม่ไหลลงทางใต้ ซึ่งจะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่จะค้าขายต่อทางใต้ละโวอยุธยาแล้วก็ออกสู่ทะเลไม่ได้ ข้อจำกัดเนี้ยพญามังรายทราบดีนะครับ จึงเสาะหาทำเลชัยภูมิที่ดีต่อไป พระองค์เลยย้ายไปอยู่ที่เมืองฝาง เพราะเมืองฝางมีแม่น้ำปิงที่จะล่องไปทางใต้ได้ วันหนึ่งพระองค์ได้ยินพ่อค้าชาวหริภุญชัยพูดว่าที่ตี่หริภุญชัยก้าขายสำริดทีดีแล พระองค์ทราบว่าที่หริภุญชัยมีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟู และก็พุทธศาสนาที่เข้มแข็ง พระองค์จึงเกิดละโมบเกิดความโลภนะครับ ก็เลยหวังอยากจะได้หริภุญชัย อันนี้ก็คือเป็นต้นเรื่องของที่ส่งอุปนิขิตหรือว่าส่งสายลับก็คือไอ้ฟ้าที่อาสาเข้าไปสร้างความวุ่นวายทางหริภุญชัย แล้วก็เปิดทางให้พญา